สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำใบงานคำสมาสแบบมีสนธิกันนะคะ เรามาเริ่มข้อที่หนึ่งเลย ข้อที่หนึ่งนะคะ พุทธบวกกับอนุภาพ ถ้าเราเจออนุภาพเจอออ่างปุ๊บตัดทิ้งค่ะ ตัดไปเลยนะคะ แล้วเราใช้สระของตัวหลังนะคะ สระหน้าของตัวหลังได้เลยก็คือสระอานั่นเองนะคะ ดังนั้นคำนี้จึงเป็นคำว่าพุทธานุภาพ ซึ่งลักษณะแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าสระสนธิค่ะ จบข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สองค่ะ พุทธบวกโอวาท นึกอะไรไม่ออกก็ลอกพุทธมาก่อนละกันนะคะ อาเจอออ่างอีกแล้ว ทำไงคะ ตัดทิ้ง อ่า เอาวาดมานะคะ นึกอะไรไม่ออกนะคะ แล้วไง เราจะใช้สระตรงนี้นะคะ ก็คือพุทโธวาท อ่า พุทโธวาท เอาให้มันติดกันนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้ ตัวกลมๆ เขาเรียกว่านิคหิต เจอกับอุทัย เจอออ่างอีกแล้วนะคะ ทำไงคะ ตัดทิ้งค่ะ เจอสระอุ เจอสระอุ ต้องเป็นเปลี่ยน เอ่อ เปลี่ยนนิคหิตเป็นมอม้านะคะ เอาสอเสือมาก่อน นึกอะไรไม่ออกอ่ะ อ่ะ เอาไทยมาก่อน ใช้สระตัวนี้ สระอุมา เปลี่ยนนิคหิตเป็นมอม้าก็เป็นคำว่าสมุทัยนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เทวะบวกอาลัย เจอออ่างก็ต้องตัดทิ้งค่ะ อ่ะ เอาอาลัยมาก่อน นึกอะไรไม่ออกอ่ะ เทวะ อ้าว ได้แล้วค่ะ เทวาลัยนะคะ ใช้สระอาได้เลย ข้อต่อไป มนัสบวกกรรม อื้อหือ เอาไงวะเนี่ย ไม่เห็นมีออ่างเลย อ่ะ งั้นเอากรรมมาก่อน เอามอม้ามา เขาบอกว่าให้เปลี่ยนสอเสือนะคะ เป็นสระโอ ดังนั้น ตัววรรณยุกต์ ไอตัวโทษนะคะ ตัวเนี้ยไม้หันอากาศมันก็ต้องแปลเปลี่ยนไปนะคะ เมื่อมันมีสระโอปุ๊บ ก็จะเป็นคำว่ามโนกรรมค่ะ มโนกรรมค่ะ ต่อไปค่ะ นฤคหิตมาอีกแล้วนะคะ สังบวกโยกค่ะ อือหือ อะไรอยู่วะเนี่ย นึกอะไรไม่ออก เอาสอเสือมาก่อน สอเสือมาก่อนนะคะ ออ่างไม่มีอีก อ่ะ เอาไง เจอโยก เจอตัวนี้ ยอยักษ์นะคะ อยู่ในเศษวรรค อยู่ในเศษวรรคคืออะไร ยายเราเล่าว่า จำกันได้ไหมเอ่ย เสือ หิว ลา ก็คือรอจุฬานะคะ ถ้าเจอเศษวรรคเขาจะเปลี่ยนนฤคหิตเป็นงองู ดังนั้นข้อนี้จึงเป็นคำว่าสังโยค สังโยคนะคะ แปลว่าอะไรไปค้นหาเอาเองนะ ต่อไปค่ะคำว่ามหายิ่งใหญ่กับโอสถ เจอออ่างตัดทิ้ง แล้วไงต่อคะครูอ๋อ อีมหา อีอันนี้มันก็ไม่มีความหมายแล้ว เพราะเราจะใช้ตัวนี้ ดังนั้นคำนี้จึงเป็นคำว่า มโหสถ อืม ต่อไปค่ะ คงคาลัยเจอออ่างให้ตัดทิ้ง ตัวนี้ก็ไม่มีความหมายก็ตัดทิ้งไปได้เลย ใช้ R ตัวนี้แทน เออ เป็นคำว่าคงคาลัยค่ะ อือฮึ ต่อไปค่ะ มุนีบวกอิน เจอออ่างก็ต้องตัดทิ้งนะ ตัวนี้สระอีไม่มีความหมายเพราะเราจะใช้สระอิตรงนี้นะคะ ลอกมาเลยค่ะ มุ นอหนู อ่า ใช้ตัวนี้ ใช้ตัวนี้ก็เป็นสระอิค่ะ นอหนู ทอทหารรอเรือ อ่า กลายเป็นคำว่า มุนินค่ะ ต่อไปคำว่าประชาบวกอากร เจอออ่างก็ต้องตัดทิ้งอีกแล้ว เห็นไหม เจอออ่างตัดทิ้งตลอดเลย ประชา ตัวนี้ก็ไม่มีความหมายต่อไป เพราะฉันมีอาตัวนี้แทน คำนี้ก็คือประชากรค่ะ อืม กิติยากรบ้างล่ะฮือ อันนี้จะไม่เหมือนกับประชากรแล้วนะฮือ แต่ก็ยังเจอออ่างอยู่ก็ต้องตัดมันทิ้งเหมือนกันค่ะ เหมือนเกินเว้ย <laughs> อ่ะ กิติยากรตัวนี้นะคะ เขาจะเปลี่ยนอิเป็นยอ อือฮึ เป็นอิเป็นยอ ดังนั้นก็เป็นกิ ต่อเต่ามา อิเป็นยอ เอายอมา อากร กิตยากรนะคะ ต่อไปนินบวกอุบล นินแปลว่าดำนะ อืม อ่ะ นึกอะไรไม่ออกมา ออ่างว่ะ ทิ้งสิ รออะไร ใช้ต่อได้เลยจ้ะ ลุบน จบ part แรกจบเพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปมา part ที่สองกันค่ะ ก็จะเจอหน้าคุณครูด้วย ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเรียนแต่ว่าอยากแถมนะคะ สัญชาติตะกี้เขาแยกมาแล้วให้เรารวม อันนี้เขารวมมาให้เราแยก อุ๊ย แต่ก็ไม่ยากหรอกนะคะ เจอสอเสือ สั่งแน่นอน นฤคหิตแน่นอน อ่ะ บวก ชาติ จบเลย อืม ชอช้างอยู่วรรคไหน เออ จะฉะชะชะยะ ใช่ไหมคะ จะ ฉะ ชะ ชะ ยะ เจอชอช้าง พยัญชนะท้ายของวรรคจะก็คือยอหญิงนั่นเองนะคะ มันจึงกลายเป็นคำว่าสัญชาตินะ ต่อไปนเรศวรค่ะ มาจากคำว่า นระ บวก มี เอ เอ มาจากอะไร เอ มาจาก อี นะคะ เอ มาจาก อี อี หรือ อี เนี่ยแหละ อี อี ได้หมดเลยนะคะ ดังนั้นจึงมาจากคำว่า อิ ตะกี้เราตัด ออ่างทิ้งใช่ไหม อันนี้ ออ่างเรามาละ อิ แล้วก็ลอกอันนี้มาค่ะ อิสวน นระบวกอิสวน เป็นนเรศวรนั่นเองนะคะ ต่อไปสังคม อุ้ยสอเสือมาอีกแล้ว ฮะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ คม เอ๊ะ แล้วงองูมาจากไหน กะ ขะ คะ คะ งะ ไง กะ ขะ คะ คะ งะ เพราะว่าคอควายอยู่วรรคกะ ตัวสุดท้ายก็ต้องเป็นงองู นั่นเองนะคะ บวกคม เป็นสังคมนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ทุรชน อุ้ย ทุรชนยังไงจะตายนะคะ มันมาจากตัวนี้ อ่า ทุสะ เปลี่ยนสอให้เป็นรอ จำได้ปะ เหมือนกับนิรภัยอ่ะนะคะ บวกชน เป็นทุสชน เป็นทุรชน พูดผิด เป็นทุรชน ชึบ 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 จบ ต่อไป ราเชน ราเชน นะคะ มาจากคำว่าราช บวก คล้ายๆนเรศวรค่ะ เอ มาจาก อี อี ดังนั้นก็มาจากอินค่ะ ราช บวกอิน เป็นราเชนนะคะ ต่อไป จินตนาการ มาจากคำว่า จินตะ บวกกับอาการ จินตะบวกอาการนะคะ เป็นคำว่าจินตนาการ มันจะเพิ่มนอหนูเข้ามานะคะ ต่อไป สมิธ เอ๊ะ มันยังไงกันนะ อ่ะ นึกอะไรไม่ออก เอาข้างหลังมาก่อนค่ะ สอเสือมาค่ะ อืม สอเสือก็ต้องเป็นอะไรอ่ะ ณฤคหิต บวก เอาออ่างมาค่ะ อิทธิ เออ สังบวกอิทธิ เป็นสมิทธินั่นเองนะคะ อ่ะ แล้วถ้าเกิดลอง ลองแปลกลับ อ่ะ เจออันนี้นะคะ เห็นออ่างทำไงคะ ตัดทิ้ง เจอสระอิ ถ้าเจอสระอิต้องใส่มอม้า เช่นเดียวกับไอ้ข้อนี้ค่ะ ข้อ ข้ออะไรอะ สมุทัย เหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกันเลย นี่ก็เช่นกัน เปลี่ยนนฤคหิตเป็นมอม้า แล้วก็ลอกมาได้เลยค่ะ สมิธ จบ อืม ต่อไปจุฬาลงกรณ์ค่ะ จุฬา บวก อลงกรณ์ อือฮึ ต่อไปค่ะ วิทยาลัยค่ะ วิททะ บวก วิทยาบวก อะไร เออ ส่วนใหญ่ข้างหลังเป็นออ่างหมดเลยนะคะ ต่อไป ปรมินทร์ ปรมะค่ะ ปรมะ บวก อาจจะ อะไรล่ะ มาขนาดนี้แล้ว อะไรล่ะ อะไรอยู่ข้างหน้าล่ะ อิน เออ ปรมะบวกอินนะคะ เป็นปรมินทร์นั่นเองนะคะ อ่า จบ ถ้านักเรียนสงสัยตรงไหนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคาบหน้า แล้วก็สามารถทบทวนได้ที่ในหนังสือของนักเรียน จำได้ไหมเอ่ย เนี่ยหนังสือเนี่ยผ่านไปโหร่องรอยอารยธรรมคือเยอะแยะมากมายมหาศาลนะคะ ลองไปทบทวนดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ